อืม
โอ๋โชว์Zaaap Channel.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๋โชว์Zaaap Channel นะครับ ก็วันนี้เราได้ตัวนี้นะครับ เคยเห็นในร้านขายอาหารเกาหลีนะครับแล้วก็มันเป็นร้านอาหารผลิตภัณฑ์ที่ที่นำเข้าจากเกาหลีอะครับเป็นอาหารอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อันนี้ไม่ได้ตั้งใจซื้อมาแล้วก็ไม่เคยคิดที่จะซื้อมาลองเพราะว่ากลัวมันน่าจะจืดๆอะดูจากในภาพนะครับอันนี้ได้มาจากเพจพิมพ์ริพายนะครับเราเล่นกล่องสุ่มมาเนาะกล่องสุ่ม หนึ่งพัน บาทนะครับแล้วก็ได้ตัวนี้มานะครับก็เลยแบบเอออยากลองชิมดูอะอยาก ทำ คลิปให้ให้ทุกคนนะครับหลายคนอาจจะเคยกินแล้วแหละ จะทำคลิปให้ทุกคนแบบคนที่ไม่เคยกิน ได้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะอันนี้ก็ น่าจะจืดๆอ่ะเป็นไก่มันบอกเป็นอาหารเกาหลีนะครับ มีภาษาญี่ปุ่นด้วยแต่น่าจะผลิตจากประเทศจีนไหม อือฮึ น้ำหนักก็หนึ่งกิโลกรัมนะครับหนึ่งถุงก็คือหนึ่งกิโลกรัมเนาะ เผื่อไปเลือกหามาชิมกันเนาะพี่ ลองมือพี่น้อง บ่ตายดอก เขาจะกินนะเจ้าเบิง ว่ามันเป็นยังไงนะครับ อืม ต้มจะกินก็ อาหารแมวปะวะ ไม่ใช่อาหารแมว แล้วก็เทนะครับ มีเนื้อไก่นะครับมีความมันมีข้าวนะครับมันเป็นข้าวอ่ะ อืม มันคือซุปครับก็เดี๋ยวเราไปเข้าไมโครเวฟนะครับ มันเป็นซุปไก่พี่น้อง คนเกาหลีชอบทานนะครับ หน้าตาเป็นงี้ ก็เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ ไปเข้าไมโครเวฟก่อน กลับมาแล้วนะครับ อุ่นเสร็จแล้วอันนี้อย่างนี้อ๋อพุทรานะครับ เหมือนมีข้าวอ่ะมันเป็นข้าวด้วยอ่ะ มีความไก่นะครับ ไก่คือร่อนมากอ่ะกระดูกหลุดนะครับ เห็นปะ เลยจะหล่น จืดๆอ่ะ อืมกินได้ครับ นี่คนเกาหลีชอบกินอย่างเงี้ยจืดๆคนจีนเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกเนาะ ใส่พริกน้ำปลาอะไรเงี้ยได้ครับแต่อ่าปรุงให้มันแบบ มีความเป็นไทยๆหน่อยอะ ปรุงให้เข้ากับปากเราเนาะอันนี้ก็จืดๆครับ เหมือนอาหารคนป่วยเลยอะ อืม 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 เหมือนข้าวต้มอ่ะ จืดๆข้าวต้มคนป่วยอะไรอย่างเงี้ย แต่เราไม่ไงเรา เราเป็นคนไทยไง เราเป็นคนแซ่บไงเราต้องปรุงนะครับ ใส่พริกเข้าไป น้ำตาลนิดนึงครับ น้ำปลาครับ สกิมโพด มะนาวครับ อือฮึ อืม อืม แต่กระดูกละเอียดเลยนะ มันเก็บได้นานด้วยความที่มันเก็บได้นานแล้วมันเหมือน ใส่วัตถุกันเสียด้วยนะครับคือกระดูก กระดูกเคี้ยวได้เลยอ่ะอืม ละเอียดนะครับ ก็อร่อยครับ อืม กระดูก กระดูก แต่กระดูกกินได้ อืม คิดว่าไงอ่ะ อือ กินได้ครับอร่อย ซุปไก่เกาหลีนะครับ อู้ เอาเอา เปรี้ยว ให้ไก่มาประมาณตัวหรือครึ่งตัวนี่แหละ อืม มาสิตา อืม มีแห้งยาว ก็อร่อยดีนะครับ ถูกปากเนาะ สำหรับใครที่ชอบทานจืดอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ มันก็เหมาะกับ รสชาติก็จะประมาณอาหารจีนอาหารเกาหลีอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดคนไทยชอบกินเผ็ดๆรสจัดก็ปรุงเพิ่มได้นะครับโอเคเราหวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการชมคลิปวิดีโอนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะฝากกด กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปเนาะ